สวัสดีครับ อยู่กับผมนุ 107เคล็ดลับออนไลน์อย่าลืมกดติดตามนะครับ เข้ากลุ่ม Telegram ยังไงทำความเข้าใจกันก่อนนะ หลังจากที่โหลดนู่นนั่นนี่ติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็ไม่ยุ่งยากนะครับ การพิมพ์ค้นหากลุ่มเนี่ยคือมุมขวามือคุณจำง่ายๆนะครับ สัญลักษณ์การค้นหาคำว่ากลุ่มที่คุณต้องการเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้หมายว่ากลุ่มโดยตรง มันคือตรงนี้ฮะ Channel นะครับ ศัพท์ทางเทคนิคต่างๆ อาจจะไม่ตรงกันกับโซเชียลอื่นๆนะครับ สิ่งที่คุณอยากจะเข้าไปเนี่ยที่มันเป็นสาธารณะมันคือ Channel นะ แต่พวกเราเรียกว่ากลุ่ม แต่กลุ่มปิดตรงนี้นะครับกลุ่มเนี่ยนะครับ กลุ่มที่มันเป็นกลุ่มปิด คือกลุ่มเฉพาะที่เราเชิญเพื่อนๆเข้ามาแล้วมันไม่สาธารณะ แต่สิ่งที่คุณต้องการเข้าเนี่ยเขาเรียกว่า Channel นะครับ สัญลักษณ์ Channel คือคุณสังเกตในห้องแชทนะครับ2ขีดเนี่ยคือ Channel นะครับ สิ่งที่คุณจะเข้าไป Channel เนี่ยคุณผู้ชมพิมพ์ค้นหานะครับ สัญลักษณ์มุมขวามือ แต่คุณต้องรู้ keyword อย่างเช่น การรณรงค์ต่างๆ การชุมนุมต่างๆ การเดินขบวนกิจกรรมต่างๆ มันต้องมี keyword ที่ชัดเจนคืองานเกี่ยวกับอะไร กิจกรรมอะไรคุณต้องใส่ลองใส่ keyword บางครั้งมันก็ไม่เจอ คุณก็ต้องหา keyword ที่มันใกล้เคียงมากที่สุด ที่เป็น keyword คำเฉพาะเจาะจงอะนะครับ คุณผู้ชม หรือคุณจะพิมพ์ชื่อตัวจังหวัดค้นหาอะไร แล้วแต่นะครับ ส่วนมากที่คุณค้นเจอเนี่ยมันคือ Channel เป็นกลุ่มที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ เปิดสาธารณะ Channel มีขีด 2 ขีดนะครับ สัญลักษณ์ Channel เครื่องหมายถูก2 ขีดเนี่ยนะเขาอาจจะโพสต์สิ่งต่างๆ ลงไปเขาเรียก broadcast ประกาศให้ผู้คนเป็นล้านนะครับ ที่ติดตาม Channel นี้ ส่วนกลุ่มที่เป็นกลุ่มลับนะครับ คุณก็สามารถสร้างได้คล้ายๆ กลุ่ม Line New Group นะครับ มันจะไม่สามารถค้นหาเจอ แต่เมื่อคุณเปิด Channel ขึ้นมาครับ คุณก็จะสามารถตั้ง ID Channel Keyword ที่พิมพ์ค้นหาแล้วเจอ ให้มีผู้คนเข้าไปติดตาม Channel ของคุณ ช่วงท้ายกล่าวสรุปนะครับ อย่างไรก็ตามคุณต้องไปสืบหาชื่อ Channel ของ Telegram เนี่ย จากแหล่งโซเชียลต่างๆ ว่าเขามี keyword อะไรแล้วเข้ามาพิมพ์ตรงนี้นะ สัญลักษณ์การค้นหา แล้วขอเข้าร่วมนะครับ คุณก็สามารถเล่นโซเชียล Telegram ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอีกฟีเจอร์หลักๆนะครับ ก็คือการแชทที่มีความปลอดภัยสูง คุณแชทตัวต่อตัว add เพื่อนได้ โดยช่องค้นหาคุณสามารถค้นหาชื่อเพื่อนได้ ค้นหา ID ของเพื่อนนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ อย่างเช่นเพื่อนผมชื่ออัครพล ภาษาอังกฤษ AKK APOL เนี่ยนะครับ พิมพ์ในช่องค้นหา แต่ว่าถ้าคุณจะค้นหาเข้าร่วม Channel ต่างๆ คุณก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้จำง่ายๆนะครับ จะพิมพ์หาเพื่อน ค้นหาเพื่อนเนี่ย คุณต้องพิมพ์เป็น ID keyword เป็น ID นะครับ ของเพื่อน ส่วน ID เนี่ยคุณเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ setting ครับ บริเวณ username นะครับ คล้ายๆ ID Line นะครับ นี่ก็เป็นการเล่น Telegram เบื้องต้นครับ เกี่ยวกับการเข้ากลุ่ม แต่จริงๆแล้วพวกเราจะเน้นเข้า Channel เข้าไป Subscribe Channel ของเขามากกว่านะครับ โดยในแต่ละ Channel เจ้าของ Channel จะเป็นผู้โพสต์ข้อมูลต่างๆ เท่านั้นนะครับ คนที่เข้าไปร่วม สามารถรับข้อมูลแต่ไม่สามารถโพสต์อะไรใน Channel นั้นได้
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ